สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกๆคนนะคะ ชั่วโมงนี้ก็กลับมาพบกับคุณ Kruchaya นิตในรายวิชาคณิตศาสตร์ รหัสวิชาคอควายหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันเรื่องการหารจำนวนนับที่ตัวตั้งมากกว่าสี่หลัก และตัวหารหนึ่งหลัก เป็นการหารลงตัวโดยใช้หารสั้นนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก็เพื่อให้นักเรียนสามารถหาผลหารจำนวนนับที่ตัวตั้งมากกว่าสี่หลัก และตัวหารหนึ่งหลักโดยการหารสั้นได้นะคะ เรามาเริ่มต้นจากการทำตัวอย่างแรกนะคะ หนึ่งร้อยสิบห้า หารห้านะคะ ได้เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะ เราก็มาแสดงวิธีทำนะคะ ห้า เป็นตัวหารนะคะ อยู่นอกสัญลักษณ์นะคะ หนึ่งร้อยสิบห้า เป็นตัวตั้งนะคะ อยู่ด้านในนะคะ เราก็เริ่มทำการหารกันเลยนะคะ วิธีการหารสั้นนะคะ จะไม่เหมือนการหารยาวนะคะ ซึ่งหารสั้นเราจะไปลบด้านนอกนะคะ แล้วเราจะนำคำตอบไว้ในบรรทัดถัดมานะคะ ซึ่งคูณห้าไปคูณอะไรแล้วได้จำนวนที่อยู่ด้านในตัวตั้งนะคะ โดยเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ห้าคูณหนึ่งได้ไหมคะ เอ้ย ห้าคูณอะไรได้หนึ่งมีไหมคะ อ่า ไม่มีใช่ไหมคะ เราก็จัดการก็คือ ห้าคูณศูนย์นะคะ ห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ เอาหนึ่งไปลบศูนย์ก็จะเหลือหนึ่งนะคะ เราจะเอาตัว อา ที่เหลือไว้ตรงนี้นะคะ ไว้ด้านบน ทีนี้หนึ่งรวมกับหนึ่งก็จะเป็นสิบเอ็ดใช่ไหมคะ ห้าคูณอะไรได้สิบเอ็ดมีไหมคะ ไม่มี มีห้า สองนะคะ เป็นสิบนะคะ ซึ่งสิบเอ็ดลบสิบก็เหลือหนึ่ง เราก็เอามาทดไว้ตรงนี้นะคะ ห้า สอง สิบ สิบเอ็ดลบสิบก็จะเหลือหนึ่ง ทีนี้ตรงโจทย์ก็จะเหลือสิบห้านะคะ ห้าคูณอะไรได้สิบห้าคะ ห้าคูณสามได้สิบห้านั่นเองนะคะ ฉะนั้น หนึ่งร้อยสิบห้า หารห้า ได้เท่ากับยี่สิบสามนะคะ ตรวจคำตอบโดยการเอาผล เอาคำตอบไปคูณตัวตั้งนะคะ เอ้ย ไปคูณตัวหารจะได้เท่ากับตัวตั้งก็คือ ยี่สิบสาม คูณห้า ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบห้า นั่นเองนะคะ อ่า เรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ สองหมื่นหกสิบ หารสี่ค่ะ แสดงวิธีทำค่ะ ก็คือสี่นะคะ เป็นตัวหาร สองหมื่นหกสิบ เป็นตัวตั้งนะคะ นักเรียนคะสี่คูณอะไรได้สองมีไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะสี่คูณศูนย์ก็ได้ศูนย์ ดังนั้นสองลบศูนย์ก็เหลือสองนะคะ แล้วก็เอาสองมารวมกับตัวเลขที่อยู่ถัดไปก็คือยี่สิบค่ะสี่คูณอะไรได้ยี่สิบคะสี่ ห้า ยี่สิบค่ะยี่สิบลบยี่สิบก็เหลือศูนย์ก็ไม่ต้องเขียนใส่ ทีนี้เรามาหารตัวต่อมาสี่คูณอะไรได้ศูนย์คะสี่ ศูนย์ได้ศูนย์ค่ะสี่อะไรได้หกคะ ไม่มีสี่คูณหนึ่งเป็นสี่ หกลบสี่เหลือสอง เอามาทดไว้ตรงนี้นะคะสี่คูณอะไรได้ยี่สิบคะสี่ ห้า ยี่สิบ หารลงตัวค่ะ ดังนั้น สองหมื่นหกสิบ หารสี่ ได้เท่ากับ ห้าพันสิบห้า นะคะ ตรวจคำตอบโดยเอาผลหารไปคูณ เอาผลลัพธ์ที่ได้ไปคูณตัวหารก็จะได้เท่ากับตัวตั้งนั่นเองนะคะ ดังนั้นจึงสามารถสรุปบทเรียนได้ว่าการหารจำนวนนับที่ตัวหารเป็นจำนวนหนึ่งหลัก อาจใช้วิธีการหารสั้น เริ่มจากจำนวนที่อยู่ทางซ้ายโดยอาศัยความสัมพันธ์การคูณและการหาร และสามารถตรวจคำตอบของการหารได้โดยนำผลหารคูณตัวหารบวกตัวเศษ จะได้เท่ากับตัวตั้งนั่นเองนะคะสำหรับการหารสั้นนะคะ จะเป็นวิธีหารที่ได้คำตอบง่ายๆนะคะ แรกๆนักเรียนอาจจะยังไม่ชำนาญ แต่ถ้าเราทำโจทย์บ่อยๆ เราก็จะคล่องเองนะคะ คุณครูขอให้นักเรียนโชคดีในการทำแบบฝึกหัดนะคะ พบเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ